สวัสดีค่ะพ้อเห็ดตะไคร้พี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วพ้ออีกแล้ว แห้งแห้ง ดินแห้งแห้งพี่น้อง มานเห็ดตะไคร้อีหลีเด้เห็ดตะไคร้ปีนี้คือหลายแท้ เฮ้ยพี่น้อง หลายอีหลี พี่ใช่ล่ะเห็นแวบแวบ แวบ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  เอานี่เอาได้บ่ เอาได้อยู่ อันนี้เด้ โอ้ยเห็ดตะไคร้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง อันนี้แม่นบ่อุ้ยแม่นอีหลียื้อเอา นี่ ปาดตัว ผัวผัวอยู่ทางพุ่นอีก ทางพุ่นอีกว่าสิบ่ออกมาแหมปาดพี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้ แห้งแล้งพี่น้อง แต่ว่าฝนก็กำลังสิเข้ามาอยู่ใจเย็นๆนะจ้าเห็ด โอ้ยเห็ดตะไคร้หน้าแล้งคือหอมแท้ หอมอีหลีเด้พี่น้องหอมกินเดียวกันก็เม็ดตะไคร้หวานเฮา ย่างโตย่างโต ได้หลายแล้วค่ะได้หลายแล้ว ย่างโตพี่น้องเทิงย่านฝนตก ยายบ่อยากมาเด้พ่อใหญ่ว่าข่อยไปตัดไม้อยู่หันเจ้าไปรอป้าจักบาทเพิ่นนะ ยายบ่อยากมาดอก เราอยากให้ยายออกมา <laughs> ฝนก็สิตกย่านฝนตกค่ำซั่นเด้พี่น้อง อืม ลมบ่อยๆฝนก็ คือ เห็นเห็ดตะไคร้บ่พี่น้อง เห็ดเธอเลยอยู่ นี่ มาย่ำไหนกะหมานย่ำนั่นแหล่งามเห็ดตะไคร้หนาแหล่งหอมหอมพี่น้องยายว่ามันแหล่งและยายเลยบ่ออกมา มื้อนี้ว่าอั่น ไปไปไปตัดเอาเดี๋ยวเห็นเห็ดตะไคร้อีกแล้ว ฝนบ่ตกฝนถึงช่วงนะพี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคร้ ปาดตัว นั่นดอกหนึ่งแม่นบ่ ย่างไปเบิ่ง แม่นเห็ดตะไคร้หรือเห็ดข่า ไปดูสิเห็ดข่าพี่น้อง เห็ดข่า เห็ดข่าปาดเบิ่งเห็ดตะไคร้ดอกนั่น เห็ดเพอเวออยู่ เห็ดเพิ่นก็อยากออกเด้อพี่น้องเห็ดดินเห็ดหยังเพราะว่าอั่น โอ้ เพิ่นก็อยากออกอยู่ เพิ่นรอฝนนี่ล่ะ เบิ่งได้บ่ได้บ่อู้เฒ่าแห้งเอาเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้ว ฮอดบ้านแล้วค่ะฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ามยายเบิ่งสตรอเบอรี่ ฝนตกดิน บอยเบิ่ง โอ้โอ้ฝนตกดินฝนตกดินว่าสิไปเบิ่งผักจักหน่อยสิเน่ <laughs> ฮะพี่น้อง ว่าสิไปเบิ่งผักจักหน่อย มาพอสตรอเบอรี่ บักขี้เคียก็ดกดกพี่น้อง ไปไวๆ พุ่นน่ะดก ผักก็งามไว้อยู่จ้างามไว้อยู่บักทั่วภูมิ บักแตงสิได้ตำแล้วไปไวๆ <laughs> ฝนสิตก นี่ นี่ บักทั่วงามไว้อยู่ ถั่วเอ้ยถั่วงามไว้อยู่จ้าปลูกข้าวเดียวก็สิได้กินแล้ว เบิ่งอันนี้บักบวบสิก็สิได้อ้อมใส่ไก่ ใส่ผักอันหอมเบิ่งนั่น ต้นหอมใหญ่แล้วเป็นดอกแล้วพี่น้อง อันนี้บักทั่วภูมิถ้าต้มใส่อันพวกหมูเค็มใส่มัน ฝรั่ง หั่นน่ะ กล้วย กล้วยจ้ากล้วยกล้วยกล้วยเบิ่งใบตอง กล้วยบ่มีหน่วยดอกพี่น้อง แต่ว่าหน่อเพิ่นน่ะดกดกงาม พวกพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่นำมาเมฟิโนนำมา ผักหอมก็ต้นใหญ่แล้ว ผักหอมก็มีเทิงฝรั่งเห็นบ่อันนี้ผักหอมไทยอันนี้ผักหอมฝรั่งนี่พลังพลัง <laughs> ฮะ ฮะโซดี้นะอาริโกเปียโนวิดวิดเนอะเออชิมิสกีเฟ
Oui, oui.
ยายคุยหมูใส่แล้ว
Et, que- et, et oignon, quand est-ce qu'on fait ici?
โอนิยง
Là, Charlotte.
มาปะเรตัง
Si.
เบิ่งผักหอมพี่น้อง ผักหอมผักหอมเนี่ย ยายสิเอาไว้ให้เพิ่นแพร่เด้เอาดอกเพิ่นไว้ให้เพิ่นแพร่น่ะเด็ดลวกเด็ด โอ้ยพี่น้องเอ้ยสมางามไว้แถบผักยาย เบิ่ง ลมวอยวอย <laughs> พ่อใหญ่นั่นยืนเกาหัวหยิกหยิกอยู่พี่น้อง นี่ ผักตากงบ้านเฮาเอิ้นผักตากงผู้ใดเป็นริดสีดวงลวกกินนี่ ริดสีดวงเบิ่งเพิ่นออกแล้วใกล้สิได้คั้นส้มแล้วเบิ่ง นี่ ผักแป้นเหลืออยู่สองสามกอพ่อใหญ่ไถถิ่มเบิด ผักชีว่าสิไปซื้อเมื่อวาน บ่บ่มีบ่เห็นอยู่ในห้างผักชี ผักชีหอมป้อม อืม ปลูก ว้ายหนาว ยายสิเว้าเรื่องให้ฟัง อัน ผักกาดสนิมพี่น้องพ่อใหญ่ไถไถยายถิ่มเบิดนี่เพิ่นเกิดไม่เบี้ยเพิ่นขึ้นหลายหลายยายเอามาปลูกเบิ่งผักกาดสนิมนี่ เพิ่นกำลังขึ้นใหม่ก็มีได้เสียให้เบิ่งนี่คือเบี้ยผักกาดสนิมนี่นี่ เพิ่นขึ้นยายหดน้ำผักเพิ่นก็ขึ้นน้ำพุ่นน่ะ หลายโพดพุ่นน่ะ ผักกาดสนิมเน่น นี่ ยายเอามาปลูก สองสามกอเบิ่ง นี่ พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งผักตากงบ้านเฮารู้จักบ่อยู่นำไหมันบ้านเฮา ยายสิเอาไว้ซ้ำนี่เพิ่นแพ บ่ให้เพิ่นดับแนวนะ ให้เพิ่นเป็นหมากเป็นหยังเบิ่งผักกาดสนิมพี่น้อง นี่เพิ่นโดนลงเพิ่นก็ขึ้นมาอีกเนาะพี่โน พี่โนเจ้าอย่ามาไถข่อยเด้อพี่โน <laughs> เนี่ย รถไถถิ่มเบิด บ่จักของกินเลยปัดยามผ้าเปียวอั่นจมมุมๆเลยว่ามันไกลว่าซิ มาไถของเฮาของกินถิ่ม สวนผักก็บ่งามแต่ก็พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้อง ปลูกในสิ่งที่เราชอบ สะออน เบียบอันนี้แท่งโทงเนาะแท่งโทงยายก็มากินอยู่พี่น้อง อันนี้ก็สิพัดใส่พวกไอ้กับอิหยังอะ ทางฝรั่งอันนี้ก็ของไทยอยู่พี่น้องยายสะออน อันนี้ก็แม่นนี่นี่เพิ่นโลนเพิ่นเหียลงนี่ให้เพิ่นเหียลงนี่พี่น้อง เบิ่ง นี่ พุ่นน่ะ เบี้ยผักกาดสนิม อืม มีแต่เบี้ยเพิ่นเด้เบิ่งเนี่ยเบี้ยผักกาดสนิมนี่ นี่กำลังขึ้นอีกเนี่ย กำลังขึ้นอีก ว้าย งามหลายเบิ่ง ประมาณนี้แหละพี่น้อง สวนผัก พอได้ส้มได้ดมได้กิน <laughs> ฮะ อืม มักขี้เกียจกระดกอยู่ มักพริกอันนี้ มักพริกบ้านเฮา เบิ่งผักหุ่ม ยายเอาอัน แน่บักพริกมาหว่านเบิ่งพี่น้องกินบ่ได้กินก็สร้างเอามาหว่าน เนี่ยบักพริกบ้านเฮาเอามาเอามาปลูกต้นหนึ่งมาเก็บ นี่ อันนี้สะระแหน่อันขอหมู่เพิ่นช็อกโกแลตสะระแหน่ช็อกโกแลต หอมแบบคือลูกอมเนี่ย เคยอมลูกอมบ่ขาวๆซ่าๆเนี่ยนี่กินนี่แหละ ผู้ใดเก็บท้องบิดเด้อพี่น้องเก็บท้องบิด ใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ ต้มกินเรื่อยๆต้มกินต้มกินกินน้ำอุ่นๆกินเรื่อยๆเศร้าเลยผู้ใดเป็น ไอ้เก็บท้องบิด ยายสอนมาขี้เคียอยู่พี่น้อง อืม มาขี้เคีย มะเขือเทศ แซ่บๆเลยยายมาปิดกินเพิ่นสุกแล้วล่ะยายมาปิดกินยายก็สิขอลาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง ออกจากป่าเห็ดมาพาพี่น้องมาส้มสวนจ้าประมาณนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งดู พุ่นน่ะ ลมบ่อยๆลมบ่อยๆฝนสิเข้าห้องก็เข้ามาพี่น้องรอจักหน่อยเด้อจ้ายายเงียบๆมันแล้งมันแห้งหลาย หลังบ้านก็ประมาณหกๆนี่ล่ะ <laughs> ฮะ เดี๋ยวให้ไม่เบิ่ง เนี่ย ต้นนั้นกินไปเบิดแล้ว อันนี้ยังก็ หมากอันลูกแพร พุ่นน่ะโล่ม ผักงามไว้อยู่เด้ล่ะ คือหวานแซ่บแต่พี่น้อง หวานแซ่บ สิได้กินบ่มะเดื่อฝรั่งนี่ปีที่แล้วบ่ได้กินแต่ว่า ปีนี้ ยายเอามาปลูกยายมัก มะเดื่อฝรั่งมันน่ะกอไผ่ยาย กอไผ่ หมากอัน อันนี้เด้ต้นสีดำมะองุ่นเพิ่นเข้าสีแล้วนี่สีดำปิดได้แซ่บแซ่บเนี่ยดกอยู่เด้พี่น้อง ดกอยู่เฮ้ย ดกอยู่ หมากองุ่น หมากองุ่น ดกอยู่ ดกอยู่ค่ะดกอยู่เบิ่ง สีดำองุ่นสีม่วงสีดำสีม่วง ดกอยู่คุณน่ะ ดกอยู่ค่ะดกอยู่ อืม ดกอยู่ค่ะเบิ่งบักองุ่นยาย วาย มานี่ก็แม่นบอนสม นี่ เห็นบ่ เม็ด ผักกาดสนิมเม็ดพันธุ์ นี่บอนสม ยายสิเอาอันเงาอันเนี้ยกับ ดอกโบตัน เอาเงาดอกโบตันกับ บอนสม กับเมืองไทยน้ำดอก พออันบ่ขึ้น ยายสิขอลาซ้ำนี้เด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย